สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ASUS VivoBook Series โน้ตบุ๊กเน้นการทำงานที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่จากทาง ASUS ในราคาเริ่มต้นเพียงไม่ถึง สองหมื่น บาท สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream b o l y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อโน้ตบุ๊กกันบ้างครับ โดยรอบนี้ครับจะเป็นคิวของ VivoBook Series นั่นเองครับ หลายๆคนครับอาจจะเคยได้ยิน VivoBook มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ ASUS VivoBook Series กันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go อันดับแรกครับเราก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า VivoBook Series เนี่ยเปิดออกมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน โดยจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยครับ แตกต่างกันอยู่ที่ขนาดของหน้าจอ ซี พี ยู แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่าครับ กับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ การดีไซน์ครับบอกได้เลยว่าทุกรุ่นของ VivoBook Series ที่เปิดมาใหม่นะครับบอกได้เลยว่าไม่แตกต่างกันเลยครับก็จะมีการดีไซน์เรียบๆหรูๆง่ายๆ เพื่อสะดวกต่อการพกพานั่นเองครับ ส่วนแป้นพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นแป้นพิมพ์แบบมาตรฐานเนาะ ก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงปุ่ม Enter นะครับ จะมีการทาสีนะครับ เป็นสีสะท้อนแสงนั่นเอง ส่วนในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้ก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ สิบห้าจุดหก นิ้วครับ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี ส่วนชนิดของหน้าจอครับจะเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส ส่วนพอร์ตต่างๆครับ สอง รุ่นนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ โดยจะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ที่เป็น Type C หนึ่ง พอร์ต พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ที่เป็น Type A อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติอีก สอง พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า นะครับ นอกจากนั้นรุ่นนี้ก็ยังมีพอร์ตเอาไว้เสียบ Micro เอส ดี card ได้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็น เอส ดี card เล็กๆนะครับที่เราใช้กันในมือถือนั่นเอง น้ำหนักตัวเครื่องครับทั้งสองรุ่นนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับ โดยทั้งสองรุ่นเนี่ยน้ำหนักก็จะไล่เลี่ยกันนิดนึงนะฮะ ซึ่งถือว่าไม่ได้หนักเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสามารถพกพาไปทำงานข้างนอกเนี่ยได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของข้อนี้นะครับ นั่นก็คือที่ชาร์จแบตนั่นเองครับ บอกได้เลยว่าที่ชาร์จแบตของเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัดและเหมาะกับการพกพามากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าที่ชาร์จแบตของโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่มันจะใหญ่ๆใช่ไหมครับ แล้วก็หนักมากๆ แต่ว่าของทั้งสองรุ่นนี้หรือว่าทั้งซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นอันเล็กๆครับ บอกได้เลยว่าพกพาสะดวกมากๆเลย และบนหน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะมีกล้องมาให้ตามปกติเลยนะครับ การรองรับต่างๆ รุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ ก็จะรองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าแบ่งออกเป็น สอง รุ่นเนาะ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ หก core หก thread ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Ryzen เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู แปด core แปด thread นะครับ ส่วน จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ on board นะครับ ถ้าเป็น Ryzen ห้า ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Vega หก นะครับ ส่วนถ้าเป็น Ryzen เจ็ด ก็จะเป็น Vega เจ็ด ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเป็นการ์ดจอ on board มันจะดีหรอ แล้วเวลาการเล่นเกมหรือว่าดูอะไรที่เกี่ยวกับกราฟิกมันจะไหวหรอ บอกได้เลยว่าจากที่ไปดู การ speed test หรือว่าการทดสอบมาเนี่ยรุ่นนี้ไม่ได้ด้อยไปจากรุ่นอื่นเลยครับบอกได้เลยว่าการ์ดจอ onboard ของ Ryzen เนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับบอกได้เลยว่าสามารถเล่นเกมได้เลยนะครับอย่างเจ้าตัว Ryzen เจ็ดนะครับที่เป็นการ์ดจอ onboard Vega เจ็ดเนี่ยก็สามารถเล่น Dota ทู ได้อย่างไหลลื่นเลยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่มีงานอดิเรกเป็นการเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับส่วนเจ้าตัว Ryzen ห้า ถามว่าเล่นได้ไหมบอกได้เลยว่าเล่นได้เช่นกันครับแทบไม่ต่างกันเลยแต่ให้ถามว่าซีรีส์นี้เหมาะที่จะนำไปเล่นเกมหรือเปล่าตอบได้เลยว่าไม่แนะนำครับเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่ครับว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการทำงานมากๆแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะเอาไปทำงานแต่ว่ามีงานอดิเรกแบบเล่นเกมบ้างนานๆทีเวลาไปเจอเพื่อนอะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ครับส่วนอีกเกมนึงครับที่ไปทดสอบแล้วก็ speed test มาเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เน้นกราฟิกโหดๆเลยนะครับอย่าง พับจี พี ซี เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น frame rate เนี่ยก็อาจจะตกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด เวลาบวกกันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น พับจี พี ซี จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็นรุ่นอื่นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าถามว่ารุ่นนี้เล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับใช้คำว่าก็พอเล่นได้เนาะก็อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับที่เป็น Ryzen เพราะว่ามีการ์ดจอ onboard ที่แรงพอสมควรเลยนะครับมาดูในด้านของหน่วยความจำหรือว่าแรมกับรอมกันดีกว่าครับโดยทั้งสองรุ่นนี้ครับจะให้แรมมาอยู่ที่แปดกิกนะครับเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ส่วนรอมนะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะฮะสามารถอัปเกรดได้อีกหนึ่งช่องคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะได้ไปเก็บข้อมูลเพิ่มอีกเฮ้ยห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยมันไม่พอหรอกก็สามารถอัปเกรดได้อีกช่องหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเทราไบต์เลยซึ่งบอกตามตรงเลยนะครับว่าสเปคค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าให้แรมมาถึงแปดกิกนะครับการเปิดปิดแอปต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วอยู่แล้วและก็ให้ความจุมาเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู อีกต่างหากการเปิดปิดเครื่องครับใครที่ชอบหงุดหงิดว่าเปิดปิดเครื่องช้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเขาให้มาเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู แล้วซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่การ์ดจอ onboard นะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งได้เลยแต่อย่างที่บอกเลยครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการทำงานแต่ก็สามารถเล่นเกมได้นะครับส่วนลำโพงครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบลำโพงคู่ Armor นะครับบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของเสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะเสียงเบสเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงเนี่ยสามารถทำได้ดีมากๆแต่ก็ไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะครับคือเสียงมันเพราะแต่ก็ไม่ได้ดังนะครับและก็การทำงานรุ่นนี้ครับก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบ Home แท้ในตัวเลยนะครับบอกได้เลยว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มจริงๆเลยนะครับสำหรับการทำงานส่วนการรับประกันครับรุ่นนี้ก็จะรับประกันทั้งหมดสองปีด้วยกันโดยหนึ่งปีแรกเนี่ยก็จะเป็น Perfect Warranty นะครับสามารถรับกันครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์เลยนะครับส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กที่ทำงานและก็สามารถเล่นเกมได้ด้วยเนี่ยมีค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กซึ่งราคาก็จะค่อนข้างสูง แต่ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าสามารถเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี แต่ว่าเน้นไปที่การทำงานซะมากกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็ได้วางจำหน่ายไว้บนเว็บไซต์ของ ASUS เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ASUS VivoBook Series ย้ำอีกทีนะครับว่า ASUS VivoBook Series ไม่ใช่ VivoBook S Series นะครับ คือมันจะมี สอง ตัวเนาะเรียนให้คุณผู้ชมทราบแบบนี้นะครับ อย่าสับสนเนาะและนี่ก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ASUS VivoBook Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผม Dream b o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย